ดูดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยางสวัสดีครับแป๊บนึง
เดี๋ยวเรา สวัสดีครับคุณครูเมย์ก่อนเร็วสวัสดีครับเก่งมากเดี๋ยวเรามาเรียนหนังสือกันก่อนนะ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ดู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 
น่าจะ นั่งก่อนนะนั่งก่อนเดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาอ่าน
ดูนี่ก่อนดู
A B C นะคะวันนี้แล้วก็
ดูก่อนครับ นี่ A B C ด้วย
มี
A B C ด้วย
เรียนรู้เรื่องต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาอ่าน
อ๋อ
นะคะเรามาอ่านกับครูเมย์ดีกว่าค่ะ
ดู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 
พร้อมหรือยัง
เอ
เก่งมากแต่ว่าออกเสียงตามคุณครูเมย์นะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ
ฟังเสียงคุณครู
A แอะแอะ A
เอ๊ะ
แอะแอะเย้เก่งมากค่ะตัวต่อมานะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ
B B B
บี
B B B
เบเบเออ
เก่งมากครับตัวต่อมา C K K
นี่เก่งลูกเก่ง
C K K เก่งมากครับตัวต่อมา D D D
ครับ
เก่งมากครับต่อมา
ครับเก่งครับ
วันก็
E E
ครับ
E
เอออืม
ไป
อ่า
E E
ไปปิ๊กจริง
E
แถวบ้านเอง
เออ เออดูดูดูครู
เก่งมากครับ
แล้วเธอรู้สึก
ก่อน ต้องอ่านกัน
ไม่อยากไป
ครับครับครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงดู
F F F
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
เรามาดูแล้วนะ
เมื่อวาน
F
ที่ปิดเร็วห้องเสื้อผ้าติดคอ
F F ไปเลยครับ
ผู้ปกครองไปเสร็จไปนะ ผู้ปกครองไป เสร็จไป
ดูก่อน
ไปทั้งหมดเลยแหละ
F F
พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นค่าไหน
เออ
ก็ไม่รู้
F F F เห็นไหม
เสร็จแล้ว พี่ก็บ้าน
ต่อมา
สุภาโมที่คือนักหลอก
ต่อมา G G G H H H
อืม
เอาเหรอพี่ไม่ได้ปิดไฟ ต่อไป S H H ต่อมาค่ะ I E E เก่งมากครับออกเสียงตามคุณครูแม่ด้วยนะ I E E เยี่ยมมาก
I E E
J J J
J เจอเจอ พูดสิ
เก่งมากค่ะ J
ครับ
J J อย่าเพิ่งหลับนะกินนมไปแล้วอย่าเพิ่งหลับนะเดี๋ยวเรียนหนังสือกับครูเมย์ก่อน
J
<laughs> ต่อมา K K K
เคเคเค
ต่อมาค่ะ L L L
L เล
L Lion สิงโต
พูดสิ โอ้สิงโต
เก่งมากครับ ต่อมา M M
M
นี่ไปได้เห็นรูปลิงไหมครับ
M
M
ไปลูก monkey
M monkey ลิง
นะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ดูอันนี้ก่อน
ต่อมา N N
เออไหนใน N N อะไรนะ N อะไรนะ
N อะไรนะบอกคุณครูเมย์กันแล้ว
เอาอะไร
N N ต่อมาครับ O อ อ
โอออ
น่าจะง่วงแล้วหรือเปล่าต่อมาครับ
อยู่โรงเรียนเป็นอย่างนี้ไหมคะ
P เพเพ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว หันหลังให้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฟังเสียงคุณครูเมย์เอาก็ได้นะ P
ค่ะ
เพเพ
ทีเพอเพอไหน
ต่อมาค่ะ Q เพเพ ไปแล้ว
แล้วเสร็จแล้วอ่ะเล่อ่ะ
Q เพเพ ต่อมาค่ะ R L L ต่อมานะคะ S S S ไปเรียกได้ยินเสียงของครูเมย์ไหมครับ S S S เก่งมากค่ะ ต่อมานะครับ T เทเท ไปเล่นเห็นตัว T ไหมตัวนี้ตัว T เท
ไหนดูก่อนหันมามองก่อน
เท ต่อไป U U U ได้ยินเสียงของครูเมย์ใช่ไหม U U U ต่อมา V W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  ต่อมาค่ะ X S S X S S ตัวต่อมานะคะใกล้แล้วนะใกล้แล้ว Y เยอะเยอะ ไปเลยครับได้ยินเสียงของครูไหมใช่ไหม Y เยอะเยอะ แล้วตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะคือ Z S S ไปได้ยินเสียงของครูเมย์ไหม เรามาเรียนอันนี้กัน อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะพามาเรียนรู้เรื่อง
อุ้ยนี่คุณครูพาไปไหนดูดูดู
โรงเรียน ของเรานะคะจำโรงเรียนของเราได้ไหม
ดูดูดู
จำโรงเรียนของเราได้ไหมครับ
ดูก่อนนี่
เราไม่ได้มาโรงเรียนนานแล้ว
ไหนไหนโรงเรียนไม่ไหน
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะมาสอนเรื่องโรงเรียนของเรานะ
เรียน
เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ย
โรงเรียนของเรา
มีอะไรบ้างเผื่อเด็กๆอาจจะจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มาเรียนนานแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักตาสัญลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนจันทศิริวิทยานะคะไหนเด็กๆบอกชื่อตามคุณครูเมย์สิคะโรงเรียนจันทศิริวิทยา
โรงเรียน ดูที่โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียน จันทศิริวิทยา
นี่นะคะ เก่งมากค่ะต่อมาค่ะ
ไม่ใช่
สีประจำโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือสี ฟ้าขาวนั่นเองนะคะเด็กๆขาเห็นไหม สีนะคะ ประจำของเราจะมีสองสีนะคะ คือสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ ต่อมานะคะ ดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานะคะ นี่เด็กๆเห็นไหมเมื่อเด็กเข้ามาในโรงเรียนนะคะ
แก้ว
โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะปลูกดอกแก้วเอาไว้นะคะ ซึ่งดอกแก้วนะคะจะเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนของเรานะคะ ก็คือการรักเรียนรู้ รักทำดี รักธรรมชาตินะคะ รักเรียนรู้นะคะ ก็คือการที่เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะใฝ่หาความรู้ต่างๆในโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะส่วนรักทำดีนะคะ ก็คือการที่เรานะคะ
นี่
ทำความดีช่วยเหลือเพื่อน
นี่นี่ดูพี่นี่มีพี่ไหม
มีน้ำใจต่อผู้อื่นนะคะเด็กๆค่ะ
ดูเพื่อนดิ
แล้วเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูเมย์ก่อนนะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะ
ดูพี่ที่โรงเรียน
นี่เลยรีบสอนเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะง่วงนอนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะรักธรรมชาตินะคะโรงเรียนของเรานะคะจะฝึกให้เด็กๆนะคะ รู้จักรักธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่าต้นไม้ภายในโรงเรียนของเรานะคะเมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็มีต้นไม้ใช่ไหมคะเด็กๆก็หมั่นรดน้ำนะคะ ให้เจริญเติบโตงอกงามนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนของเราบ้างนะคะว่า มีสถานที่อะไรบ้าง มีห้องอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ยกตัวอย่างห้องเรียนสนามเด็กเล่นว่ายน้ำนะคะ ห้องน้ำแล้วก็สนามต่างๆนะคะ มาให้เด็กๆดูเมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กๆก็จะได้เห็นมากขึ้นนะ แต่ซึ่งตอนนี้นะคะเด็กๆยังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากมีโรคระบาดของโควิดนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะ นี่คือหน้าตาของห้องเรียนของเรานะคะ นี่นะคะ หน้าตาของห้องเรียนของเรานะคะ คือห้องมะม่วงนะคะ ชื่อห้องเรียนของเราคือชื่อว่าห้องมะม่วงนะคะนั่นก็คือชั้นเตรียมอนุบาลนั่นเองนะคะเด็กๆคะเห็นไหมห้องเรียนนะคะก็จะประกอบไปด้วยกระดานที่เอาไว้สำหรับเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็มีโต๊ะต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ให้เด็กๆนะคะ เขียนหรือระบายสีทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เมื่อคุณครูเมย์นำมาให้เด็กๆทำนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ มีหนังสือมีดินสอต่างๆนะคะ ส่วนห้องเรียนของเรานะคะ ใช้เอาไว้เป็นห้องนอนพักกลางวันด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนหนังสือเสร็จ รับประทานอาหาร รับประทานนมเสร็จนะคะ เราก็ต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ห้องเรียนของเราก็จะใช้เป็นที่นอนด้วยนะคะ นี่หน้าตาของที่นอนของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะ นี่เด็กๆเห็นไหม ต่อมานะคะนี่ก็คือสนามเด็กเล่นของโรงเรียนของเรานะคะ เมื่อ เราเรียนหนังสือเสร็จแล้วนะคะ แต่เราก็ต้องมาออกมาทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ก็คือการให้นะคะเด็กๆได้ออกมาเรียนรู้วิ่งเล่นอย่างอิสระนะคะ ในสนามเด็กเล่นนั่นเองนะคะ เพื่อพัฒนาการต่างๆนะคะ ทั้งกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อขาของเรานะคะ ให้แข็งแรง นี่นะคะ ก็คือเด็กๆสามารถวิ่งเล่นตามอิสระได้เลยนะคะ คุณครูแล้วก็คุณครูทุกคนเนี่ยก็จะช่วยดูแลความปลอดภัยของเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ มีข้อควรระวังนะคะ เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นนะคะ จะเกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆค่ะ เพราะว่ามีคนเกิดอันตรายจากเครื่องเล่นแล้วนะคะเด็กๆค่ะ นี่เราก็ค่อยๆเล่นนะคะ ห้ามวิ่งหรือว่ากระโดดแรงนะคะเพราะไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายขาหักแขนหักได้นะคะ นี่นะคะก็คือหน้าตาของสนามเด็กเล่นของเรานะคะ ก็จะมีทั้งชิงช้านะคะ มีสไลเดอร์นะคะ แล้วก็มีบ้านต่างๆนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะนั่นก็คือขาของเรานะคะ ให้แข็งแรงนั่นเองนะคะเด็กๆขา ไหนมีใครเคยมาเล่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนแล้วบ้างคะ เด็กๆต้องเคยบ้างแล้วนะเพราะว่าเด็กๆตอนที่เด็กมาดูนะคะเด็กๆก็อาจจะได้สัมผัสหรือว่าได้เล่นแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้นะคะคือห้องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ห้องคอมพิวเตอร์นะคะจะมี คอมพิวเตอร์ต่างๆ หลายเครื่องเลยนะคะ เด็กสามารถเล่นได้ทุกคนเลยนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลนะคะ เด็กก็ได้เรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆ ของคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถได้จับสัมผัสแล้วก็เรียนรู้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งจอภาพนะคะ มีแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็มีเมาส์นะคะ เด็กก็สามารถใช้มือของเราเนี่ย จับต่างๆเรียนรู้สิ่งต่างๆในห้องคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูเมย์ดีมากนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อมานะคะนี่เด็กๆน่าจะชอบมากที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือสระว่ายน้ำนั่นเองนะคะ เห็นไหมสระว่ายน้ำของเรานะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ซึ่งมีสระผู้ใหญ่แล้วก็มีสระเด็กๆนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเด็กๆก็จะสามารถมาเรียนมาเล่นที่สระว่ายน้ำของเราได้นะคะนี่ วิชาว่ายน้ำนะคะ เป็นวิชาส่วนหนึ่งของโรงเรียนเรานะคะ เพื่อ ฝึกให้ร่างกายของเด็กๆนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ พัฒนา จากทุกด้านของร่างกายของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อมือ ขาของเราหรือว่าลำตัวของเรานะคะ นี่ฝึกนะคะให้เด็กหัดว่ายน้ำเป็นรู้จักการเอาตัวรอดในการว่ายน้ำนะคะ นี่ถ้าเด็กๆสามารถมาโรงเรียนได้แล้วนะคะ เด็กก็จะได้เรียนว่ายน้ำกับเพื่อนๆกับคุณครูแบบในรูปภาพที่คุณครูเมย์นำมาให้ดูนะคะ เก่งมากนะคะ ตั้งใจเรียนที่สุดเลย และต่อมานะคะคุณครูประจำชั้นของชั้นเตรียมอนุบาลปีนี้นะคะ ก็จะมีสองท่านนะคะหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นคุณครูเบญจทิพย์คำมี หรือว่าคุณครูเมย์นั่นเองนะคะ ที่กำลังสอนเด็กๆอยู่ตอนนี้นะคะนี่นะคะ แล้วก็จะมีคุณครูปวีนาวิชัยเกตนะคะ หรือว่าคุณครูเอนะคะ คุณครูสองท่านนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่นะคะ ดูแลเด็กๆทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็สอนหนังสือเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะเจอคุณครูสองท่านนี้นะคะ ที่คอยดูแลทุกอย่างเลยนี่นะคะทั้งให้ความรู้พาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ ทุกอย่างในโรงเรียนนะคะ ก็จะมีคุณครูเมย์แล้วก็คุณครูเอนะคะ ที่ช่วยดูแลนะคะ เด็กๆคะ เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะสวยไหมเอ่ย
คุณเอ
ไปแรกครูเมย์สวยไหม
ครูเอ
เห็นหรือเปล่าเนี่ย ดีมากตั้งใจเรียนเก่งมากค่ะ แล้วต่อมานะคะ ระหว่างที่เรามาเรียนนะคะ ก็เด็กๆก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งหมด 6 กิจกรรมนะคะ ซึ่งเรามาโรงเรียนเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ทั้ง 6 กิจกรรมเลยก็คือ 1 เลยนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ 2 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3 กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ 4 กิจกรรมเสรีนะคะ 5 กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ 6 นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณครูเมย์จะมาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ หนึ่งเลยนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ จะส่งเสริมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มีร่างกายนะคะ พัฒนาการให้แข็งแรงนะคะ เราก็จะเคลื่อนไหวตามจังหวะนะคะ อย่างเช่นเคลื่อนไหวกับ สิ่งประกอบกับเสียงเพลงนะคะ หรือว่าเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ นี่เมื่อมีเสียงดนตรี หรือว่าเครื่องประกอบดนตรีต่างๆนะคะ เราก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายของเรา ให้เป็นจังหวะได้เลยนะคะ แถมยังส่งเสริมนะคะ ให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ สองนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ จากเช่นการทดลองหรือว่าการได้ลงมือทำนะคะเด็กๆคะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวของเรานะคะตัวคุณครูนะคะจะ สอนแล้วก็คือป้อนความรู้ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ในทุกกิจกรรมเลย3นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะ เสริมสร้างนะคะ ให้เด็กๆมีจินตนาการทั้งการ พิมพ์ภาพระบายสี หรือว่าการ ปั้นดินน้ำมันนั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ จะเสริมสร้างนะคะให้เด็กๆนะคะ มีความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานั่นเองนะคะ ที่เด็กๆปั้นดินน้ำมันต่างๆนะคะฝึกให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ แข็งแรง แล้วก็ยังสามารถหยิบจับอะไรได้ เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนี่กิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งดีมากๆเลยแล้วคุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆทำบ่อยๆนะคะ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะคะเด็กๆขา ต่อมานะคะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเสรีนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆนะคะ เล่นตามศูนย์ต่างๆนะคะ อย่างเช่น ศูนย์ไม้บล็อกนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ได้ต่อไม้บล็อกนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ต่อไม้บล็อกเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นศูนย์การ อ่านนิทานนะคะ เด็กก็ดูหนังสือเปิดภาพดูรูปภาพนะคะ หรือจะเป็นศูนย์บทบาทสมมุตินะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ได้ทดลองเล่นเป็น บทบาทสมมุติต่างๆนะคะ เช่นทหาร คุณหมอ ตำรวจ หรือว่าคุณพยาบาลต่างๆเลยนะคะ ที่เด็กๆอยากเป็น เด็กก็สามารถเล่นได้ตามอิสระเสรีเลยนะคะเด็กๆคะเพื่อเสริมสร้างจินตนาการของเด็กๆนะคะ ต่อมานะคะ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะนี้นะคะคือกิจกรรมที่ออกจากนอกห้องนะคะเด็กๆค่ะถ้าเด็กๆอยู่ในห้องทุกวันนะคะ มันก็จะน่าเบื่อมากๆเลยนะคะ เราจึงต้องมีกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ออกไปรับรู้สิ่งแวดล้อมต่างๆ นอกห้องเรียนนะคะ และแถมยังได้ พัฒนาด้านร่างกายอีกนะคะ อย่างเช่น ไปวิ่งออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาร่างกายของเรานะคะ นั่นก็คือ ขาหรือว่าแขนหรือว่าลำตัวทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูเมย์นะคะนำมาให้เด็กๆดู และสุดท้ายนะคะ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ยังส่งเสริมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ในการเกมจับคู่หรือว่า เป็นเกมต่างๆนะคะ ที่ง่ายๆสำหรับช่วงชั้นเตรียมอนุบาลเลยนะคะ เด็กๆค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมด 6 กิจกรรมนะคะ ที่คุณครูเมย์เนี่ยนำมาให้ดู ซึ่งก็จะมี1นะคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหว 2 กิจกรรมเสริมประสบการณ์ 3นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ 4นะคะ กิจกรรมเสรี 5 กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ และ6นะคะ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ทั้งหมด 6 กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ สามารถมาเรียนรู้ ที่โรงเรียนของเราได้นะคะ เด็กๆนี่คุณครูเมย์ก็จะสอนแบบนี้เลยนะคะ และต่อมานะคะเรา มาเรียนรู้ข้อตกลงในชั้นเรียนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน หรือว่าเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ในห้องของเรานะคะ ก็ต้องมีข้อตกลงนะคะ ในการเข้าชั้นเรียนหรือว่าอยู่ร่วมกับผู้อื่นในชั้นเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะ เชื่อฟังคุณครูนะคะ นี่เลย ถ้าเด็กๆเชื่อฟังคุณครูนะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กเก่ง ที่น่ารักมากๆเลยนะคะหรือว่าคุณครูบอกอะไรเด็กๆก็เชื่อฟังคำสั่งคุณครูทุกอย่างนะคะ เด็กๆก็จะเป็นเด็กๆที่น่ารักมากๆเลยนะคะข้อต่อมาค่ะพูดจาไพเราะนะคะอันนี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะการที่เรานะคะพูดจาไพเราะนะคะก็จะมีแต่คนรักใคร่เรานะคะเด็กๆค่ะเราต้องพูดจาให้ไพเราะแล้วก็ไม่พูดคำหยาบใส่กันนะคะ ถ้าพูดคำหยาบนะคะจะเป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยนะคะเด็กๆค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะไม่ว่าจะเป็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณครูหรือว่ากับเพื่อนของเรานะคะเราก็ต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะเด็กๆค่ะหากเราพูดคำหยาบนะคะจะเป็นสิ่งไม่ดีนะคะและเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่อยากเล่นกับเราเลยนะคะเด็กๆค่ะถ้าเราพูดจาไม่เพราะนะคะ ต่อมานะคะ ไม่ส่งเสียงดังนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเราเรียนหนังสือนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะเราไม่ควรส่งเสียงดังนะคะเพราะว่าอาจจะรบกวนสมาธินะคะในการเรียนหนังสือ เมื่อคุณครูให้เรียนนะคะเด็กๆก็ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะเด็กๆค่ะถ้าหากคุยกันเล่นกันนะคะเด็กๆแล้วก็เพื่อนๆรอบข้างเนี่ยก็จะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะเด็กๆค่ะ ต่อมานะคะไม่วิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะหากวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะอาจจะเกิดอันตรายต่อกับเด็กๆได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเมย์เนี่ยเคยเจอเหตุการณ์แล้วนะคะวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะหัวแตกเลยนะคะเลือดไหลเลยค่ะนี่นะคะถ้าเด็กๆกลัวนะคะเด็กๆก็อย่าวิ่งนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะเด็กๆขานี่ ข้อนี้สำคัญเลยห้ามวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะ และต่อมานะคะข้อสุดท้ายนะคะคือการช่วยรักษาความสะอาดในห้องเรียนนะคะเด็กๆคะนี่ข้อนี้สำคัญมากๆเลยเมื่อเราอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ร่วมกันนะคะเราต้องรักษาห้องของเรานะคะ ให้น่าอยู่น่าเรียนนะคะนี่ถ้าห้องสะอาดห้องน่าเรียนนะคะเด็กๆก็จะอยากมาโรงเรียนมากขึ้นนะคะเด็กๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เรื่องโรงเรียนของเรากันไปแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะให้เด็กๆนะคะลงเรียนหนังสือแล้วนะคะเด็กๆค่ะนั่นก็คือเล่มนี้นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเห็นไหม หลังจากที่เรียนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมา ลงหนังสือแล้ว หรือว่าแบบฝึกหัดนะคะ ที่มีชื่อว่า ปฐมนิเทศนะคะนี่ค่ะ หากเด็กๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่อยู่กับผู้ปกครอง เด็กๆสามารถทำย้อนหลังได้นะคะหากเด็กๆมีเวลานะคะแต่คุณครูเมย์นะคะ จะทำเป็นคลิปส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเด็กๆก็สามารถทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเด็กๆค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องนี้นะคะ เรื่องปฐมนิเทศนะคะ ที่มีเป็นสีแดงๆหมายเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ ที่เป็นรูปเด็กๆกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ นี่เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราทำหน้าไหน คุณเมย์จะเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้นะคะคุณครูเมย์จะให้เด็กๆนะคะทำหน้านี้นะคะนี่ค่ะ หน้าที่มีลูกโป่งนะคะ หน้าหมายเลขหนึ่งนี้เลยเขาบอกว่า ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีลูกโป่งและติดภาพตนเองบนลูกโป่งนะคะเด็กๆขานี่ นี่นะคะเขาบอกว่าจากบ้านสู่โรงเรียนนะคะ เมื่อเด็กๆมา โรงเรียนนะคะ คุณครูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักเด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใบงานหน้านี้นะคะ จะให้เด็กๆนะคะ ติดรูปของตัวเองนะคะ เป็นรูปแบบไหนก็ได้นะคะ นี่บนลูกโป่งของเราเลย แล้วเด็กๆก็ระบายสีที่ลูกโป่งด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สอบถามเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆชื่อเล่นเนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วจะดูสิคะว่าเด็กๆตอบได้หรือเปล่าแล้วเด็กๆรู้จักชื่อตัวเองไหมถ้าเด็กๆตอบคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่เขียนชื่อเล่นของตัวเองนะคะ ลงตรงนี้นะคะเด็กๆค่ะนี่เด็กๆอย่าลืมทำมาส่งคุณครูเมย์นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปมาให้คุณครูเมย์เป็นการส่งการบ้านนะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีหน้านี้ค่ะ หน้าที่สองนะคะ นี่หน้านี้ค่ะ เรื่องการเดินทางนะคะนี่ เมื่อเรามาโรงเรียนนะคะ นี่ดูสิคะว่าในรูปภาพนี้เนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายคะเด็กๆค่ะ อ่ะเด็กๆมองเห็นไหม เด็กๆดูนะคะ ว่าเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชาย นี่นะคะ เขาบอกนะคะว่าให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กที่กำลังเดินทางไปโรงเรียนนี่นะคะอันนี้ก็จะง่าย นิดนึงเลยนะคะเด็กๆสามารถทำได้นะคะ กิจกรรมนี้นะคะสามารถส่งเสริมนะคะ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับสีชอล์กไม่ใช่คุณครูไม่พูดผิดสีเทียนนะคะมีสีเทียนแท่งใหญ่ๆเลยนะคะระบายสี ที่เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังสะพายอะไรเอ่ยเด็กๆคะ ไปตอบคุณครูเมย์ได้ค่ะ กำลังสะพายกระเป๋านั่นเองนะคะแล้วเขากำลังสะพายกระเป๋าจะไปไหนเอ่ย เก่งมากค่ะกำลัง จะสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนั่นเองนะคะเมื่อเรามาโรงเรียนนะคะเราก็จะมีกระเป๋าแบบเด็กผู้หญิงในรูปภาพนี้เลยนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะเด็กๆอย่าลืมระบายสีนะคะนี่นะคะเมื่อเด็กๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยอยู่ข้างๆเด็กๆนะคะพาเด็กๆทำนะระบายสีให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆค่ะใบงานวันนี้นะคะจะมีสองหน้านะคะซึ่งจะมีหน้านี้นะคะที่เป็นลูกโป่งแล้วก็มีหน้านี้นะคะที่ระบายสีวันนี้คุณครูเมย์แจกการบ้านสองหน้านะคะเด็กๆค่ะ นี่ค่ะเล่มนี้นะคะหมายเลขหนึ่งของเราประถมนิเทศนะคะที่มีนี่นะคะคุณพ่อคุณแม่เดินส่งเด็กๆเข้าโรงเรียนนะคะเด็กๆค่ะนี่ค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราก็เรียนหนังสือเสร็จกันแล้วนะคะเรื่องโรงเรียนของเรานะคะเด็กๆค่ะเด็กๆตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยก็ต้องตั้งใจทำการบ้านให้คุณครูเมย์ให้ด้วยนะคะตั้งใจระบายสีให้สวยเลยนะคะเด็กๆค่ะ เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะส่งมาให้คุณครูเมย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะก็สอนเสร็จแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวคุณครูเมย์เนี่ยจะต้องไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะ เด็กอย่าลืมตั้งใจเรียนนะ เด็กๆคะเด็กๆคนนั้นทำอะไรอยู่คะเนี่ย
เนี่ยนี่แน่
เล่นของเล่นใช่ไหมครับ
คุณครูเมย์จะไป
คุณครูเมย์จะไปแล้วนะคุณครูเมย์มาสอนเด็กๆเสร็จแล้วนะ
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนคุณครูเมย์จะไปแล้วสวัสดีครับก่อน
คุณครูเมย์ไปแล้วนะสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า อ่า มายังมายัง บายบายด้วยเร็ว
บ๊ายบายคุณครูเมย์หรือยังบ๊ายบาย
อ่า บาย
ย่าคะสวัสดีค่ะเมย์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ